ณมุมที่ลึกที่สุดของป่าดงดิบ ในจุดที่แสงอาทิตย์ยากจะส่องถึงพื้นดิน มีตำนานเก่าแก่ที่ชาวพื้นเมืองต่างกระซิบเล่าขานด้วยความหวาดกลัว มันไม่ใช่เรื่องราวของขุมทรัพย์ทองคำแต่เป็นเรื่องราวของสถานที่ต้องห้าม หุบเขาแห่งความเงียบงัน ที่ธรรมชาติจงใจซ่อนเร้นจากสายตาโลกภายนอก บันทึกโบราณกล่าวถึงสุสานที่ไม่เคยถูกแตะต้อง The Untouched Tomb สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ได้ถูกปิดผนึกด้วยปูนและหินเพียงอย่างเดียว แต่ถูกปิดกั้นด้วยคำสาปแช่งและมนตราดำมืด ตำนานเตือนไว้อย่างชัดเจนว่า ประตูบานนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้มนุษย์เป็นผู้เปิดมันออก จนกระทั่งการมาถึงของดรอาริสธอนนักโบราณคดีอัจฉริยะผู้มีความมุ่งมั่นแรงกล้า จนกลายเป็นความหมกมุ่น เขาใช้เวลาทั้งชีวิตแกะรอยเศษเสี้ยวของแผนที่ที่กระจัดกระจาย เชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่า สิ่งที่คนอื่นมองเป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก คือความจริงทางประวัติศาสตร์ที่รอการค้นพบ เขาปฏิเสธคำเตือนของพรานป่าทุกคน และตัดสินใจก้าวเข้าสู่ หุบเขาแห่งความตายเพียงลำพัง ด้วยมีดพร้าเพียงเล่มเดียว และเสบียงติดตัว เขาบุกฝ่าป่าทึบที่รกชัฏ ขับเคลื่อนด้วยแรงปรารถนาที่จะเป็นมนุษย์คนแรก ที่ได้จารึกชื่อเป็นผู้พิชิตสุสานแห่งนี้ และหลังจากความเงียบงันนานนับสัปดาห์ เขาก็พบมัน โครงสร้างหินมหึมาที่ซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบเชียบหลังม่านเถาวัลย์และรากไม้พันปี มันยืนตระหง่านท้าทายกาลเวลา ราวกับกำลังรอคอยการมาถึงของใครบางคน หรือบางทีมันอาจกำลังรอเหยื่อรายใหม่ แต่เมื่อเขาปัดฝุ่นออกจากซุ้มประตู ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวก็ปรากฏ อักขระโบราณที่สลักไว้เหนือประตู แปลความหมายได้ว่า ผู้ใดรบกวนการหลับไหลนิรันดร์ผู้นั้นจะต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของความว่างเปล่า คำเตือนสุดท้ายที่ทอนเลือกที่จะมองข้าม